สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโลกใหม่กับวิจัยสังคมที่จุฬา Radio Plus FM 101.5 MHz นะคะ มาพบกับทุกท่านทุกเช้าวันอาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่เวลาประมาณ 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาโดยประมาณนะคะ ดิฉันศยามล เจริญรัตน์ค่ะ อยู่กับท่านผู้ฟังในช่วงคุยนอกกรอบกับวิจัยสังคมค่ะ ในเดือนนี้นะคะ เรายังคุยกันต่อเนื่องในเรื่องของความหลากหลายทางเพศค่ะ เราจะชวนคุยกันว่ามีกลุ่มที่เรียกว่าคนข้ามเพศอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกับเราอยู่ในสังคม เขาเป็นใครแล้วก็เขาอยู่กันอย่างไร วันนี้จะชวนมาคุยกันค่ะว่าเราจะอยู่ในสังคมที่เรียกว่าอยู่ร่วมกันแล้วก็ข้ามไปด้วยกัน หรืออยู่ร่วมกันแล้วอยู่กันได้อย่างไรนะคะ วันนี้คุยนอกกรอบได้รับเกียรติจากคุณสุมนอุ่นสาธิตนะคะ คุณสุมนเป็นคณะทำงานเครือข่ายทอมชายข้ามเพศ Non-Binary เพื่อความเท่าเทียมค่ะ สวัสดีค่ะพี่สุมนขอบคุณนะคะที่มาร่วมรายการวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับยินดีมากเลยครับ
ขออนุญาตเรียกพี่สุมนเนาะเดี๋ยวเผื่อทางนี้จะลืมค่ะ
ได้ครับ
พี่สุมนคะเมื่อกี้เนื่องจากว่าต้องบอกว่าเมื่อสักเดือนกว่าๆ2เดือนที่ผ่านมาเรามีเรียกว่ากฎหมาย สมรสเท่าเทียมเนาะผ่านแล้ว ซึ่งช่วงเนี้ยในเดือนสิงหาก็น่าจะเป็นช่วงที่เรียกว่าสามารถนำไปใช้ได้แล้วแหละ
ครับ
ทีนี้ก็เลยอยากมาชวนคุยค่ะพี่ว่าเคยได้ยิน LGBTIQ เนี่ยก็ได้ยินมานาน แต่ว่ามันมีคำอีกคำที่พี่สุมนกำลังทำงานเรื่องนี้อยู่ก็คือเรื่องคนข้ามเพศมันเป็นยังไงคะพี่เขาแตกต่างอะไรยังไงหรือว่าทำไมเราต้องเอาคำนี้แยกออกมาอีกหนึ่งคำคะพี่
จริงๆแล้วคนข้ามเพศก็จะ คืออาจจะอยู่ในรวมกลุ่มกันกับกลุ่ม LGBT เนาะคือตัว T เป็นตัวสุดท้ายก็คือ
ค่ะ อืม
transgender เนี่ยก็คือกลุ่มคนข้ามเพศ
อืมค่ะ
เราก็รวมอยู่ในกระบวนการเนี่ยก็มาตั้งนานแล้วล่ะครับ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่มัน เป็นประเด็นแยกออกมาจากกลุ่ม LG อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
LGB เนี่ยก็คือว่า เพศสภาพของเราเนี่ยครับ เพศสภาพของเราคือคนข้ามเพศจากหญิงเป็นชายจากชายเป็นหญิงหรือว่าอาจจะมี
อืม อืม
จาก จากชายไปเป็นอื่นๆจากหญิงไปเป็นอื่นๆไปเป็น non binary เป็นอะไรนะครับเพศสภาพมันก็มีหลากหลายในเฉดของตัวมันเองเนาะ
อืม ค่ะ
ก็คือและสมรสเท่าเทียมผ่านแล้ว เราก็ยินดี แต่ว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับกลุ่มคนข้ามเพศคือการรับรองอัตลักษณ์ครับ
อืม
เพราะว่า แม้ว่าเราจะ ได้สมรสเท่าเทียมเนาะคน
ค่ะ
รักเพศเดียวกันอาจจะแต่งงานกันได้แต่ว่าสำหรับเราอยากจะแต่งงานแต่ว่าเราก็อยากจะได้
ค่ะ
แต่งงานในเพศสภาพที่เราอยากเป็นด้วยอย่างเช่น
เป็นอยู่ อืม
เรา ผู้ชายข้ามเพศอาจจะอยากเป็นนายแต่งกับ นายหรือแต่งกับนางสาว
อืมค่ะ
คือมันก็มีมากกว่ามันเป็นตัวตนครับมันไม่ใช่แค่ใครกับใครคือแต่งงานกันแต่มันก็คือมันเราก็อยากยืนยันตัวตนของเราด้วย
ค่ะ เมื่อกี้พี่สมุนมีคำหนึ่งที่เรียกว่า non binary ค่ะมันแปลว่าอะไรคะพี่ non binary
non binary คือคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในกล่องเพศนะกรอบเพศชายหรือหญิง
ค่ะ อืม
แต่เขาอาจจะเป็นอื่นๆเขานิยามตัวเองบางคนอาจนิยามตัวเองเรียกทับศัพท์ไปเลยว่าเป็น non binary
อืม
ก็คือเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้เขาอาจจะมีความผสมผสานกัน
อืม
หรือไม่ได้รู้สึกว่าเขาลงกล่องชายหรือกล่องหญิงตามบรรทัดฐานทางสังคม
อืม ก็คือ binary แปลว่าไม่ชายก็หญิงคือสองหนึ่งในสองอันนี้แหละพอเราบอกเราเป็น non binary ก็คือไม่ได้ต้องลงกล่องชายหรือหญิงกล่องใดกล่องหนึ่งเท่านั้นอืม
ถ้าเป็น ใช่ ใช่ครับหรือว่าเขาอาจจะมีความลื่นไหล
ค่ะ
ทางเพศว่าบางวัน อาจจะรู้สึกเป็นชายมากกว่า
อืม
หรือว่าบางวันก็มีความเป็นหญิงมากกว่าก็แล้วแต่การแสดงออกว่าเขาอาจจะเป็น
เมื่อกี้พี่สมนพูดอีกเรื่องหนึ่งคือจริงๆเราอะอยากได้สิ่งที่เรียกว่าความเป็นตัวของเราที่เรียกว่าอัตลักษณ์หรือตัวตนของเรา แต่ว่าเหมือนกับที่เราทำไม่ได้อย่างนั้นนะเพราะว่าสังคมทำให้เราเลือกไม่ได้หรือเปล่าคะพี่หรือว่าคนอื่นๆหรือว่าเป็นเพราะเราเองมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาที่จะต้องมาบอกว่าเอ้ยเราเป็นตัวของเราที่เราอยากเป็นแบบ
ครับ
non binary อะค่ะพี่
มันก็เป็นเพราะจริงๆมันก็คือเรื่องของกรอบเพศนะกรอบเพศ binary ที่มันครอบงำสร้างความเชื่อ
ค่ะ อืม
แบบเป็นพื้นฐานเลยในสังคมว่า
ค่ะ
โลกนี้มันมีแค่ชายหรือหญิง
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ถูกด้วยนะเพราะว่ามันมี intersex ด้วยคือ intersex เนี่ยก็ถ้าจะเรียกเขาว่าเป็น non binary ก็ได้เหมือนกันเพราะเขาก็ไม่ได้อยู่ในชายหรือหญิงคนที่มีภาวะเพศกำกวมอย่างเงี้ยครับ
อืมก็คือมันซ้อนทับ
แม้แต่เพศสรีระเนี่ยเพศสรีระเราเข้าใจว่ามันจะมีแค่ผู้ชายผู้หญิงมีจูกับจิมใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันมี intersex ที่บางคนก็ดูไม่ออกเพศไหนกันแน่อะไรเงี้ยนะครับ
อืมเช่น
แล้วก็ พอความเชื่อตรงเนี้ยมันครอบงำอยู่หมายความว่าเวลาคุณเกิดมาคุณถูกติ๊กแล้วว่าเป็นช่องชายหรือหญิงแต่ถ้าคุณเป็น intersex เกิดมา
ค่ะ อา มันไม่มี
คุณจะต้องถูกมันไม่มีช่องให้ติ๊กอะครับ
อืม
ก็คือนั่นแหละ
ค่ะ
ก็จะถูกเบียดออกไปจากระบบเราจะต้องถูกผลักลงไปให้มันอยู่ในกล่องไหนกล่องหนึ่งเสมอใช่ฮะไม่งั้นก็คือมันก็จะกลายเป็นไร้ตัวตนไปเลย
อืม
เพราะเราถูกมองไม่เห็นจริงๆก็เหมือนกับคนข้ามเพศที่
อืม
เราอาจจะเป็นคนข้ามเพศอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เกิดมาอาจจะมีจูหรือมีจิ๋มชัดเจนแต่ว่า
ค่ะ
เวลาที่เราต้องการ คือเราปรากฏตัวอยู่ในสังคมเราเห็นคนข้ามเพศใช่ไหมครับแต่มันไม่ได้การรับรองตรงนี้มันก็คือไม่มีพื้นที่ให้อัตลักษณ์เราปรากฏในกฎหมายการรับรองทางกฎหมายมันก็เลยสำคัญ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีการผลักดันเรื่องการทำพรบเพื่อยืนยันอัตลักษณ์ตัวตนของเรา
อืม งั้น
ว่าให้สามารถเปลี่ยนสำหรับคนที่คือมันก็มีคนที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นไบนารี่เป็นหญิงเป็นชายด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่มันก็จำเป็นที่จะต้องมีช่อง
อืมให้
อื่นๆหรือว่าช่อง X อะไรเงี้ยให้มารับรองคนที่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นหญิงเป็นชายด้วย
พี่สมนค่ะอย่างนี้เหมือนกับถูกเลือกปฏิบัติไหมพี่คือเหมือนพอเข้าไปคือฟอร์มราชการเนาะเข้าไปมันก็จะให้ติ๊กผู้หญิงหรือผู้ชายมันไม่มีช่องอื่นให้เลือกเลยเอาง่ายๆอย่างเมื่อกี้ที่พี่บอก
โอ้ ใช่ครับมันก็ชัดเจนมากคือเราก็จะถูกเลือกปฏิบัติ หลายแบบถูกตีตาหลายแบบมากครับ
อืม ค่ะ
เวลาที่เราไม่ได้ถูกรับรองทางกฎหมายหรือว่า
ค่ะ
ถูกผลักไปเป็น โรคจิตวิปริตผิดเพศอะไรเงี้ยนะครับ
อือฮึ ค่ะ
มันก็คือ การถูกเลือกปฏิบัติอย่างเนี่ยอย่างใหญ่หลวงแล้วอะมัน
อืม
กลายเป็นผลักเราให้ออกนอกกล่องไปเป็นคนไม่ปกตินะครับ
เหมือนเป็นคนป่วย
เออ ใช่ครับ
จะถูก
ก็คือ
ค่ะ
มันก็จะตามมาด้วยหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะเริ่มตั้งแต่
อืม
ถูกบูลลี่ทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนอย่างถ้าเป็นประสบการณ์ตัวเองเราก็จะเจอแล้วว่าตั้งแต่ตอนเด็กเนี่ยเราจะต้องถูกบังคับให้ใส่ชุดกระโปรง
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะครับเวลาที่เราแบบเหมือนที่บ้านเนี่ยจะไปดูกายกรรมอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็ต้องมีชุดให้เราใส่ แล้วก็ต้องบังคับแล้วก็มีกำหนดว่าถ้าไม่ใส่ชุดนี้ก็เราก็จะไม่ได้ไปดูกายกรรม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ห้ามออกจากบ้านว่างั้นเถอะ
ก็คือก็บังคับอ่ะต้องบังคับว่าให้เราต้องทำอย่างนั้นอย่างตามกรอบเพศที่เราเป็นเนี่ยนะครับ
อืม อืม อืม
เราก็ไม่ได้อยากเราก็ไม่รู้สึกว่าเราเป็นแบบนั้นเราไม่ได้อยากแบบนั้นเราไม่ได้อยากเป็นผู้หญิงครูอะไรอย่างเงี้ยครูก็จะชอบว่าเราอะว่าอะไรเงี้ยแบบพวกผิดเพศพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะโดนยังไม่รวมถึงตอนคือแม้แต่คือก่อนข้ามเพศก็อย่างหนึ่งเนาะหลังข้ามเพศแล้วก็จะเจออีกแบบเวลาที่เรา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เปลี่ยนแปลงตัวเองไปแล้วเนี่ยพอเราลุกเหมือนผู้ชายอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราไปที่อย่างเช่นไปเจอที่โรงพยาบาล
อืม
เราไปทำเรื่องอะไรนะ คือเอาประกันไปทำประกันเคลมประกันอะไรครับ
อืม
เจ้าหน้าที่ก็เห็นในเอกสารเราว่าเป็นนางสาว
อืม
เขาก็ตื่นตกใจ ไม่เคยเห็นชายข้ามเพศใช่ไหมครับเขาก็เรียกคนอื่นมาดูเรียกคนอื่นดูเราว่าเว้ยเนี่ยพี่เขานำคำนำหน้าเป็นนางสาวนะอะไร
อืม อา อืม
ตื่นเต้นมากซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกอับอายอะครับเราก็ไม่ได้อยากประกาศให้โลกนี้รู้คือคนไม่รู้จักเราอะอะไรเงี้ยก็มา
อืม
บอกว่าเราเป็นคำมีคำนำหน้าเป็นนางสาว
อืม เหมือนเป็น
มันก็เป็นสถานการณ์แบบ
ไม่สบายใจ
เอ๊ะเราเป็นตัวประหลาดเลย ครับ
อืมก็คือรู้เราอะรู้สึกไม่ดี กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรา อย่างที่พี่บอกเมื่อกี้ใช่ไหมเหมือนกับ
ใช่
เหมือนเขามาดูเหมือนเราไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับเชื้อเชิญเพื่อนมาดูมันทำให้เรารู้สึก ไม่โอเคมากในภาวะเช่นนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
มันก็ คือ จะว่าไปอ่ะคนเราคนข้ามเพศเนี่ยมันจะถูกทำให้รู้สึกแบบเนี้ยมาตั้งแต่
อืม
เด็กแล้วอ่ะ
ค่ะ
ที่เราจะรู้สึกเองอยู่แล้วว่าเราอ่ะไม่เหมือนคนอื่น
อืม
คนอื่นเขาก็อยากเป็นผู้หญิงเขาก็ชอบความเป็นผู้หญิงอะไรของเราไปของเขาไปใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราอะไม่ได้รู้สึกแบบนั้น
อืม
แล้วพอเป็นอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกคือมันเป็นพื้นที่ที่แบบรู้สึกไม่ปลอดภัยเพราะว่า เราก็จะถูกควบคุม
อืม
ทำอย่างนั้นไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้
อืม อืม แต่เรื่องค่ะ
แล้วเราก็ รู้สึกไม่ปลอดภัยถึงรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา
ทั้งที่จริงๆเราก็เป็นมนุษย์อีกหนึ่งคนที่อยู่ในสังคมจ่ายภาษีทำงานทำการไม่ได้ไป ริดรอนสิทธิ์ของผู้อื่น
คือความเป็นคนข้ามเพศอ่ะมันเป็นเรื่องของตัวตนของบุคคลส่วนบุคคลจริงๆนะครับมันเป็นเรื่องสิทธิเหนือตัวร่างกาย
ค่ะ อืม
มันไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลย
อืม
ก็แต่ว่ามันก็จะมีประเด็นนะครับว่า เวลาที่เราทำเรื่องกฎหมาย
ค่ะ
รับรองอัตลักษณ์หมายถึงว่าสามารถเปลี่ยนคำนำหน้าได้อะไรได้เพื่อให้ตรงกับเพศสภาพ
อืม ค่ะ
ของเราใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันก็จะมีความกลัวมีการต่อต้าน
อือฮึ อืม อืม
ดึงประเด็นขึ้นมาว่าเนี่ยเออพวกนี้หลอกลวง
อืม
ต้องการหลอกลวงคนอื่นเหรอถึงคือหรือว่าจะใช้กฎหมายนี้มาเป็นช่องในการหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลอกลวงยังไงคะพี่คือกำลังงงมันจะไปเข้าข่ายการหลอกลวง
มา
ปลอมตัวอย่างเงี้ยเหรอคะ
อย่างเช่นคนที่ อย่างถ้าเป็นกรณีของ ผู้หญิงข้ามเพศนี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขาก็จะคนที่คนที่สวยๆคนที่แบบดูแล้วดูไม่ออกอ่ะ
ค่ะ
คือการ เข้ากระบวนการมาตั้งแต่อายุน้อยเขาก็จะดู
อืม
เป็นผู้หญิงเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยคนที่ อ้างเหตุผลต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะบอกว่าโอ้ก็ถ้าฉันเป็นผู้ชายแล้วถ้าฉันอยากมีครอบครัวอยากมีลูก
อา เข้าใจแล้ว
ถ้าเธอเปลี่ยนว่าเป็นนางสาวแล้วฉันจะไปรู้ได้ไงว่าเธอมีลูกไม่ได้อะไร
อืม อืม
นะครับอะไรประมาณนี้หรือว่าโอ๊ยเคยเป็นผู้ชายมาก่อนนี่หว่าอะไรเงี้ยเป็นความ
อา ก็
รังเกียจไปอีกอะไร เออ
แต่
นั่นแหละครับ
ค่ะ
มันก็เลย คือ เราก็อยากจะบอกว่าคือถ้าจะหลอกเนี่ยเราไม่ต้องเปลี่ยนเพศเพื่อหลอกก็ได้นะ
<chuckles> คอลเซนเตอร์ก็เยอะแยะ <chuckles> ใช่ไหมพี่คอลเซนเตอร์ก็เยอะ
ที่เขาหลอกกันทุกวันนี้ ผู้หญิงผู้ชายผู้ชายหลอกแต่งงานกับผู้หญิงที่ตัวเองมีเมียแล้วอะไร
อาๆเนอะ
ก็หลอกกันอยู่ ก็หลอกกันอยู่เห็นเห็น
นะ
เราจะไปหลอกเขาทำไมถ้าเราแบบ คือแล้วก็การแต่งงานมีลูกเนี่ยเวลาคุณไปแต่งงานกับผู้หญิงก็ใช่ว่าผู้หญิงคนนั้นจะไม่เป็นหมันครับถ้าคุณเจอผู้หญิงที่เป็นหมันนะคุณจะว่ายังไง
อืม ค่ะ อืม
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็การมีลูกอ่ะ ถ้าจริงๆถ้ารักกันจริงแล้วอยากจะมีลูกแต่มีลูกไม่ได้สมัยนี้มันก็มีเทคโนโลยีทางการแพทย์นะครับ
อืม
ก็ช่วยให้มีลูกได้หรือว่าแม้แต่คุณไปสามารถรับบุตรบุญธรรมยิ่งถ้ามีสมรสเท่าเทียมเนี่ยมันก็ สามารถสร้างครอบครัวได้อยู่ แบบ
อืม
คือไปรับลูกบุญธรรมก็ได้ใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ก็ได้
อืม เหมือนกับเป็นเรื่องความเข้าใจใช่ไหมพี่เป็นเรื่องของความเข้าใจเสียมากกว่าว่าคุณเข้าใจแล้วคิดไปเองแบบนั้น
มันเป็น มันเป็น มันเป็นอคติครับ
อืม
ต้องเรียกว่าเป็นอคติเพราะว่า
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเรื่องของเพศหลากหลาย
อืม
มันเป็นความ มันเป็นกรรมของพวกเราเนาะ
อืม
<laughs> มันเป็นกรรมที่มาจากคนรุ่นก่อน ที่ผลิตความเชื่ออคติผิดๆมาตั้งแต่สมัยโบราณว่าโลกนี้มีแค่สองเพศซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่
ค่ะ อืม ค่ะ
มันมีมากกว่านั้นและความหลากหลายมันก็คือความหลากหลายมันคือความเป็นมนุษย์ทุกคนเป็นมนุษย์เท่ากัน
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามเนี่ยครับ
ค่ะ แต่ว่าเรื่องเนี้ยก็ไม่ใช่พี่คนเดียวมันมีคนที่ถูกกระทำหรืออยู่ในสภาพปัญหาที่คล้ายกันจำนวนหนึ่งเลยแหละไม่ใช่น้อยด้วย
ครับ ก็คือมันก็เกิดจากระบบนี้แหละครับทั้งระบบ
ค่ะ
ถ้าเราจะเข้าใจให้มันถึงรากเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ว่า เออ จริงๆแล้วเราก็จะพบว่าเวลาเราไปเจอกลุ่มเพื่อนเรามีเรื่องเล่าแลกเปลี่ยนกันในวง
ค่ะ
สนทนาวงเวิร์กช็อปที่เราจัดคุยกันเนี่ยนะครับก็คือ
อืม
มันเป็น pattern เดิมๆทุกคนเจอมาเจอความรุนแรงทุกรูปแบบทุกมิติ
ค่ะ
เหมือนกัน
อืม
คนที่จะไม่ค่อยเจอ ก็คือคนที่ เรียกว่ามีต้นทุนชีวิตที่ดีเนาะมีพ่อแม่ที่เข้าใจ
อืม ค่ะ
มีพ่อแม่ที่สนับสนุน
อืม
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เจอในวงสังคมข้างนอกครับที่โรงเรียนที่ทำงานที่ สังคมภายนอก
อืม
ทุกคนเจอหมดทุกคนเจอการล่วงละเมิดทุกหมายถึงว่าละเมิดกันแบบตั้งแต่กายใจอะไรเงี้ยครับถึงเรื่องเพศ
อืม ค่ะ
โดนกันทุกคน
ค่ะ
เจอมากน้อยก็นั่นแหละตามแหล่งอำนาจที่ตัวเอง แต่ทุกคนเจอทุกคนถูกละเมิดหมดตั้งแต่ เรื่องกฎหมายใช่ไหมครับที่แบบ
ค่ะ
ไม่มีพื้นที่ให้พวกเรา
อืม
ไม่มีพื้นที่ยืนยันตัวตน
อือฮึ
โรงเรียนโรงเรียนก็ ตำราเรียนก็สอนว่าคนข้ามเพศเนี่ยเป็นพวกเบี่ยงเบนเป็นพวกจิตวิปริตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ซึ่งก็ส่งผลมาเรื่อยๆอ่ะส่งผลต่อชีวิตการทำงานการเลือกการแม้แต่สำหรับตัวเองเนี่ยนะครับมันทำให้เราเลือกงานในสายงานที่เราจะไม่ไปทางราชการเลย
ค่ะ อืมเพราะว่าไม่ได้
เพราะมันถูกบังคับให้ใส่ยูนิฟอร์ม
อืม
หรือว่า เออเนี่ยครับคือเขาก็จะ ไม่มีหมายถึงว่าสมัยก่อนเนี่ยมันก็มีการปิดกั้นมากเนาะ
ค่ะ
มันมีการปิดกั้นถึงขนาดที่ว่าห้ามไม่ให้คนที่เป็นคนข้ามเพศไปเรียนเป็นครูอย่างเงี้ย
อืม
สมัยก่อนเนาะ
งั้น
ออกประกาศอะไรแบบนี้
ค่ะงั้นแปลว่าความยากของเรื่องเนี้ยมันก็ยากตรงที่ว่าหนึ่งทัศนคติหรือว่าอย่างเมื่อกี้พี่สุมนใช้คำว่าอคติที่มันบังเกิดหรือว่าอาจจะเป็น
ใช่
เขาเรียกอะไรสิ่งที่มันสะสมกันมาตั้งนานแล้วว่ามันมีอยู่แค่เนี้ยไม่ชายก็หญิงเพราะฉะนั้นการที่คนมันอยู่นอกกรอบนอกกล่องสองกล่องเนี่ย ก็เลยดูว่ามันไม่ปกติ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ปกติแปลว่าป่วยแปลว่าป่วยก็ต้องรักษามันก็เลยไปกันใหญ่
ใช่ครับ มันก็ส่งผลกันมาเป็นทอดๆเนาะคือมันเป็นรากฝังลึกมันเป็นความเชื่อฝังลึก
อืม ค่ะ
เรื่องมายาคติเรื่องกรอบเพศชายจริงหญิงแท้หรือว่าคือโลกนี้มีแค่สองเพศเนี่ยมันฝังแน่นมากเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันฝังแน่นมากมันจะยังไม่สามารถทลายไปได้ง่ายๆแต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำคือขยายออก
อืม อืม
ให้เขาเห็นให้เขารับรู้ว่า เอ้ยมันไม่ได้มีแค่สอง มันมีเยอะกว่านั้นเยอะมาก
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ มันไม่ได้มีแค่สองจริงๆแล้ว
งั้น
intersex ล่ะเขาไม่ใช่มนุษย์เหรอ
ค่ะ อืม
เขาแค่เกิดมาแล้วธรรมชาติเขาเป็นแบบนั้น
อืม
จริงอยู่ว่าบางกรณีเขาอาจจะต้องมีการ เรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะต้องมีการช่วยเหลือทางการแพทย์แล้วเพื่อให้ เหมือนบางคนอาจจะมีระบบมีปัญหาเรื่องระบบปัสสาวะขับถ่ายอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
หรือว่า ระบบสืบพันธุ์ที่อาจจะต้องพึ่ง ความช่วยเหลือทางการแพทย์หรือว่าแต่นั่นคือสิ่งที่เป็นธรรมชาติของเขาร่างกายเขาโตขึ้นมาเขาอาจจะ
อืม
พัฒนา มีฮอร์โมนมีอะไรที่เข้าไปเสริมแล้วมันพัฒนาไปเป็นตัวของเขาเองได้โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องเป็นหญิงหรือชาย
อืม ค่ะ
ครับ
อืม ร่างกายมันซับซ้อนไปกว่านั้นเนาะมันไม่อาจจะแบบบอกได้ว่า1หรือ2หรือ3งั้น
ใช่ มัน
ค่ะ
ครับ
ถามพี่
คือเรื่องโครโมโซมเพศเนี่ยคือทางการแพทย์เนี่ยก็จะแบบว่าเอ้ย XX คือหญิง XY คือชายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
แต่ว่ามันก็มีหลักฐานใหม่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆว่าคือโครโมโซมมันก็ไม่ได้มีแค่ XX หรือ XY
ใช่
มันมี X ตัวเดียวมันมี XXY มันมี
ใช่ๆใช่
XYY X X X Y Y Y อะไร
<chuckles> ชั่วโมงภาษาอังกฤษละ <chuckles>
มันมีเยอะมากอะครับ
ค่ะเนอะเราก็ได้ยินที่บอกว่ามันไม่ใช่ XX หรือไม่ใช่ XY มันจะเป็น XXY มันก็มีอะไรที่มันอาจจะเขาเรียกออกไปนอกจากสิ่งที่อาจจะไม่ใช่อย่างที่เราเคยเห็นมาพอความรู้มันมากขึ้นมันก็มีอะไรที่พิสูจน์ได้มากขึ้นมันเป็นเรื่องความเข้าใจถามพี่สุมนนิดนึง
ใช่ ใช่
แล้วเราออกมาทำความเข้าใจเรื่องนี้ยังไงทำไมต้องทำเรื่องนี้คะพี่เป็นเครือข่ายคณะทำงานเนาะ
ถ้าเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจเรื่องของ ทอมทานผู้ชายข้ามเพศเนี่ยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คือว่า เรื่อง non binary ด้วยเนาะเพราะว่าเรื่องเหล่านี้มันไม่มีสอนในโรงเรียนมันไม่มีอยู่ในตำราไหนทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ก็คือ มันถ้าจะพูดถึงปรากฏการณ์เนาะปรากฏการณ์ของผู้ชายข้ามเพศใน <coughs> เมืองไทยเนี่ยมันก็เพิ่งจะมีมาได้แค่10 ปี10 กว่าปีนิดหน่อยเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มานึกถึงว่าตั้งแต่ตอนที่เราค้นหาข้อมูลอะ
ค่ะ
ปีประมาณปี 2015 มันยังหาข้อมูลยากมากเลยครับ
10 ปีแล้วนะพี่15
ปี 2015 แล้ว
10 ปีแล้วนะนี่ 24
ใช่ครับ ครับก็คือ
9 ปีอะ
เพราะว่าเนี่ยคือเราก็เห็นว่ามัน สมัยเราเนี่ยหาข้อมูลยากมาก
ค่ะ
แล้วเราก็เลยแบบได้ไปเข้าคอร์สของ การทำเกมนะครับการทำบอร์ดเกมเพื่อเป็นสื่อความรู้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อือฮึ
เราก็เลยปิ๊งแวบขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยเราต้องทำเรื่องนี้
อืม
เราต้องทำสิ่งนี้ให้มันเป็นเครื่องมือมาเพื่อใช้
อืม
เป็นเครื่องมือการสื่อสารให้ความรู้ด้วยเป็น
อืม ค่ะ
edutainment อย่างเงี้ยครับ ก็เลยลองได้พัฒนามาทำบอร์ดเกมก่อน
อืม
บอร์ดเกมก็เริ่มทำตั้งแต่ปี 2018 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็แบบลองทำลองเล่นกันมาเรื่อยๆดูว่ามันเป็นยังไงมัน
โอ้ ค่ะ
work ไหมอะไรรวบรวม ทำชุดการ์ดต่างๆการ์ดความรู้การ์ดเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วถ้าคนสนใจหาเล่นที่ไหนคะพี่
ก็ติดต่อมาเล่นได้นะครับที่เพจนะครับที่เพจของ Trans Equal เองหรือว่าบอร์ดเกม FTM Journey นะครับ
โอเค
เข้าไปติดต่อผ่านทางเพจ
ค่ะ อืม
Facebook ได้เลยครับ
ค่ะก็คือถ้าสนใจอยากลองเล่นคือแปลว่าเรามีการจัดให้เล่นได้อยู่เป็นบอร์ดเกมที่เรียกว่า FTM Journey เนอะ
FTM Journey ครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดไปเมื่อกี้เพจอะไรนะคะพี่เอาอีกที
ก็เป็น ของเครือข่ายนะครับชื่อเพจ Trans Equal นะครับ
อ๋อ Trans Equal เนอะ
Trans Equal ครับ
ได้ค่ะเอ๊ะแล้วพูดถึงว่าเมื่อกี้กลับไปนิดนึงพี่บอกว่าคือบอร์ดเกมเนี่ยถูกทำพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้เป็นแค่การถ่ายทอดความรู้หรือการเรียนรู้ร่วมกัน ในสิ่งที่เรียกว่าคนที่มันแตกต่างกันเนาะที่อยู่ในสังคม
ครับ ครับ
เราจะเข้าใจเขากันได้อย่างไร
ครับ
แล้วที่ผ่านมาพี่บอกว่าตั้งแต่ปี18เนี่ยจนถึงทุกวันเนี่ย มีแค่ กระแสเป็นยังไงบ้างคะคนที่เข้ามาเขาเข้าใจเรามากขึ้นหรือว่าเราคิดว่าจะต้องเดินทางกับเส้นทางนี้ต่อไปอีกไกลแค่ไหนเอ่ย
อ๋อก็ถ้าเป็นตัวบอร์ดเกมนะครับก็คือเริ่มทำ18เนาะ
ค่ะ ค่ะ
19ก็ยังพัฒนา ลองเล่นกันเองในกลุ่มเพื่อนนะครับ
ค่ะ
ก็ยังพบว่ามันมีเนื้อหาที่มันหนัก <laughs> ค่อนข้างแบบ traumatize นะคือเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์จริงด้วยอะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็คือมันมี
แล้วเวลาในเล่น
trauma คือทุกข์ทนเนาะมันมีความทุกข์ทนของผู้ที่อยู่ตรงนั้นมากไป
เล่นเล่นเกม ใช่ มัน เพราะว่าเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นการ เล่นผ่านประสบการณ์อะไปเจอประสบการณ์ว่าเออคนที่เป็นทอมเป็นผู้ชายข้ามเพศเป็น
อืม ค่ะ
non-binary เนี่ยเขาไปเจอในสถานการณ์ในชีวิตจริงเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับมันก็จะแบบโอ๊ย
เจออะไรบ้าง อืม
เป็นเรื่องที่แบบโอ๊ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
พี่คะนอกเรื่อง
ก็เลยมีการปรับ
หนักสุดที่เรียกว่าโดนอีกแล้วนี่คืออะไรสำหรับพี่ที่เอาที่เล่าได้หนักสุดที่ว่าโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วเนี่ย
ครับ
เอาจากคนอื่นก็ได้ค่ะ
ก็ ประสบการณ์ ถ้าเป็นบนเกมอย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็จะมีประสบการณ์ที่แบบจะต้อง
ใช่ใช่
ผ่านไปเสียเงินบ่อยๆหรือว่าไปเจอสถานการณ์แบบประเภทที่ อ่า โดนโดนสัมภาษณ์อะไรนะ ไปสัมภาษณ์งานแล้วถูกยกเลิกสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
ถ้า
ว่าไปเจอการเรียกชื่อเรียกชื่อตัวชื่อไอ้คำนำหน้าชื่อที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมเหมือนเมื่อกี้ที่บอกว่าไปโรงพยาบาล
ว่า ครับ ก็
อืม
แล้วก็มีอีกหลายอันเนาะเป็นแบบ
ค่ะ
เออว่าอยาก อย่างในการ์ดเซอร์ไพรส์บางทีเนี่ยมันก็จะมีกรณีที่แบบเอ้ยแฟนตายนะแต่ว่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
ยกทำพินัยกรรมไว้อะไรแบบ
ก็รับไม่ได้
หรือว่าอะไรทำนองเนี้ยครับมัน ครับ เออ
อืม
<coughs> ประมาณทำนองนั้นเนาะ
โอ้ ก็แปลว่า
ก็คือมันก็จะมีสถานการณ์ที่แบบอุ้ย เจอเจอเจอแบบ เจอเจออีกแล้วเสียตังค์อีกแล้วหรือว่าทำให้เกิดความเสียใจอะไรเงี้ยครับ
อืม ความเสียใจน่าจะเป็นประเด็นที่ค่อนข้างรุนแรงกับทุกๆคนเนาะไม่มีใครอยากถูกเขาเรียกทำให้เป็นตัวที่เรียกว่าเป็นคนที่ไม่ได้รับการยอมรับหรือว่า อ่ะพี่อาจจะบอกรู้สึกเหมือน เป็นอะไรก็ไม่รู้ที่เขาเรียกมาดูกันอะไรเงี้ยมันก็น่าจะเสียใจที่สุดละสำหรับเราท่าน
แล้ว ความละอายความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมทำอย่างนี้กับเราอะไรเงี้ยนะครับ
ๆอืม
ก็ ก็แล้วก็เลยได้มาปรับเกมแล้วก็พอดีหลังจากนั้นมันเป็นช่วงโควิดเนาะ
ค่ะ
ช่วงโควิด
ค่ะ
2 ปีเนี้ยก็เลยแบบนิ่งๆกันไปก่อน
อืม
แล้วก็ค่อยมาได้เริ่มปรับกันใหม่ก็ ไปได้รับพอดีไป เครือข่ายมูลนิธิเครือข่ายเพื่อนกระเทยเพื่อสิทธิมนุษยชนเนี่ยเขาเปิดโครงการ
ค่ะ
เปิดให้ทำโครงการครับก็เลยเสนออันนี้เข้าไป
อืม
แล้วก็เลยได้มาผลิตเป็นบอร์ดเกมชุดที่เล่นทุกวันเนี่ยครับ
อืม
ก็เพิ่งจะเล่นมาได้สัก ผลิตไปเมื่อปีที่แล้วเลยครับ
อืมก็ปีกว่าๆยังไม่ถึงปีสิ
อ่าประมาณเดือนไหนจำไม่ได้ละ
อืม
ก็ประมาณเนี้ยครับไม่ถึงปีดี
ค่ะ
ก็เล่นก็ยังคือก็มีพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้มันใส่เป็นเกมอ่ะให้มันมีความเป็นเกมขึ้นมาอีกนิดหน่อยเพื่อลดความเครียด
ค่ะ อืมก็คือให้มีความสนุกเพิ่มขึ้นมา
ลดความเครียดลงแต่ปรากฏว่าเล่นไปเล่นมาเอ๊ะมันก็ยังเครียดเหมือนเดิมแต่ว่ามันก็มีความสนุกเฮฮาขึ้นมานิดหน่อยเรื่อง
ก็เข้มเหมือนเดิม อืม อืม
ใส่เรื่องธุรกิจเข้าไป
อืม
ครับ
ค่ะแต่ก็เรียกว่าก็ยังเป็นเส้นทางที่เรียกว่าเรายังพอเห็นเส้นทางกับการเดินไปในการที่จะเรียกว่าสร้างความเข้าใจระหว่างกันเนาะว่าการมีตัวตนของคนที่เรียกว่าแตกต่างกันในฐานะที่เป็นมนุษย์ด้วยกันเราจะเข้าใจกันได้อย่างไร
ครับ มันก็จะเป็นเครื่องมือที่แบบว่าเรา เล่นไปด้วยเราก็ได้พูดคุยไปด้วย
อืม
มันก็จะมีการอย่างเช่นในเกมของเราจะมีการความรู้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ความรู้บางอย่างมันเป็นเรื่องเฉพาะทางเนาะอย่างเช่นคือในเกมนี้เป็นการเรื่องของการข้ามเพศจากหญิงเป็นชายใช่ไหมครับแล้วก็ในบริบทของสังคมไทยด้วยเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
มันก็จะ มีหลายอย่าง เรื่องของการแพทย์
ค่ะ
ขั้นตอนการรับฮอร์โมนการ ผ่าตัดศัลยกรรมต่างๆการต่ออวัยวะเพศอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
ก็จะมีก็คือเราก็จะได้คุยไปด้วยแล้วระหว่างทางนั้นเราก็จะเห็นไปด้วยว่าเฮ้ย
ค่ะ
จริงแล้วเนี้ยค่าใช้จ่ายมหาศาลมาก
อืม
สำหรับคนหนึ่งคนที่จะข้ามสมมติว่าเราอยากข้ามไปจนสุดแต่หญิงไปเป็นชาย
ค่ะ
มันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
อืม
หรือว่าแม้แต่ทางเลือก ของคนที่ เป็น non-binary ใช่ไหมครับเขาอาจจะไม่ได้อยากเป็นชายสุดอ่ะ
ค่ะ อืม
เขาอาจจะทำแค่ take ฮอร์โมนแล้วไม่ทำศัลยกรรมอะไรเลยก็ได้
ค่ะ อืม
หรือเขาจะทำ
ก็
บางคนไม่ได้อยาก take ฮอร์โมนทำแค่ตัดหน้าอกก็ได้
อืม
อย่างเงี้ยครับคือมันมีทางเลือก
ค่ะ อืม
เราก็จะทำให้เห็นด้วยว่าความหลากหลายในเฉดของ FTM คือจากผู้หญิงเป็นผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีหลายเฉดทุกคนเลือกได้
ค่ะ ค่ะ
เพศเป็นสิ่งที่เลือกได้กำหนดได้ด้วยตัวเอง
ขอบคุณพี่สมุนมากเลยค่ะก็ได้เห็นเนาะถ้าใครอยากเล่นไปติดตามได้นะคะทางที่พี่สมุนบอกทางเพจเนาะแล้วก็ติดตามไปได้ทางที่เครือข่ายนะคะจะข้ามเพศนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่สมุนมากเลยนะคะได้ความรู้ แล้วก็หวังว่าเราจะยังอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างที่พี่สุมนหวังไว้ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ขอบคุณพี่สุมนมากเลยค่ะ
ดีมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ คุยนอกกรอบยังชวนคุยกันในเรื่องของความหลากหลายทางเพศในประเด็นทำนองนี้อีกนะคะ อย่าลืมติดตามกันวันอาทิตย์หน้าเวลาประมาณ 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาครึ่งโดยประมาณนะคะ ที่ Chula Radio Plus FM 101.5 MHz ค่ะ ช่วงนี้คุยนอกกรอบกับวิจัยสังคมขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง สวัสดีค่ะ